Bass in your face.
สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามเพจอ้นใหญ่เมืองเหน่อฟาร์มด้วยนะครับ ฟาร์มอ้นจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆของการเลี้ยงอ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อขายปรึกษาข้อมูลนะครับ มันจะสะดวกเพื่อที่จะได้สะดวกนะครับ ว่าเราปรึกษากันง่ายพิมพ์ง่ายอะไรง่ายนะครับ สามารถส่งรูปส่งวิดีโอได้นะครับ ใน YouTube ผมอาจจะตอบช้านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็มาที่คำถามถัดไปนะครับ แล้วว่าเราเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าตัวเมียกับตัวผู้เนี่ยผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การดูก็คือผมจะให้ดูแบบนี้คือถ้าตัวเมียเริ่มขู่ตัวผู้เมื่อไหร่ เริ่มวิ่งกัดตัวผู้เมื่อไหร่ นั่นแสดงว่าเขาได้ผสมกันแล้วพอแล้วนะครับ ส่วนตัวผมจะดูแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ดูที่แท่งสีขาวนะครับ เพราะว่าแท่งสีขาวมันมันไม่ได้การันตีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง สมมุติว่ามีอ้น มีอ้นสองตัว มีแท่งสีขาวทั้งคู่นะครับ เอ้ย เอางี้ดีกว่า แท่งสีขาวเนี่ยมันบอกได้แค่ว่าอ้นเนี่ยได้ทำการผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้การันตีนะครับว่าท้องหรือไม่ท้องนะครับ เพราะว่าบางตัวมีแท่งสีขาวท้องก็มีไม่ท้องก็มีนะครับ แล้วก็ส่วนที่ไม่มีแท่งสีขาว ที่ท้องก็มีและไม่ท้องก็มีนะครับ มันมันบอกได้แค่ว่าได้ทำการผสมแล้วนะครับ ถ้ามีแท่งสีขาวนะ กรณีถ้าจะมีแท่งสีขาวก็คือ เหมือนว่าอ้นเนี่ยเขาได้เริ่มเพิ่งเพิ่งขึ้นกันเสร็จใช่ไหมครับเพิ่งผสมกันเสร็จปุ๊บ แล้วพอเขาลงปั๊บเขาจะต่างคนนะต่างเลียวอวัยวะเพศตัวเองนะครับ ก็ให้เราตอนนี้ให้เราลองยกหางตัวเมียดูครับ ถ้าสมมุติว่ามีแท่งสีขาวแล้วอะที่อวัยวะเพศนะครับ ก็แสดงว่าเขาเนี่ยได้ทำการผสมกันแล้ว แต่ท้องไม่ท้องเราก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับ แล้วก็ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอ้นท้องแล้วนะครับ อ้นท้องเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรก็คือ เราจะไม่สามารถรู้ได้เลย เราจะไปรอดูอีกทีก็คือตอนประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ตอนอายุหลังหลังจากวันที่เราแยกผสมนะครับ สมมุติว่าเราแยกผสมวันที่สามสิบ เราก็บวกต่อไปอีก สามสิบวัน นั่นคือวันที่ นมนมเขาจะเริ่มตั้งแล้วครับมันนมเขาจะเริ่มออกตั้งราวแดงๆ เม็ดเป่งๆอะไรเงี้ยครับนมเขาจะแบบยังไงจะเป็นเม็ดจะเริ่มเต่งขึ้น ออกสีชมพูอ่อนๆเริ่มแดงเริ่มเป่งนะครับ แต่ถ้าอย่างอ้นสาวอะมันมันจะดูยากกว่านะครับเพราะว่าอ้นสาวอะนมเขายังเล็กอยู่นะครับถ้าอย่างอ้นที่เขาเคยมีลูกมาแล้วอะไอ้พวกนั้นนะมันจะสังเกตง่ายกว่านะครับ แล้วก็ มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือไอ้เรื่องนี้ที่นิสัยตัวเมียเปลี่ยนนะครับอย่างสมมุติว่าตอนนี้ตัวเมียที่ผมเคยเลี้ยงอ่ะมัน มันไม่มันนิสัยคือแบบมันเชื่องมากมันนิสัยดีมันไม่เคยกรีดไม่เคยก้าวร้าวนะครับแล้วอยู่อยู่ดีๆอ่ะหลังจากที่เราแยกผสมไปอ่ะแล้วเขามีนิสัยเขาเปลี่ยนนะครับก็แสดงว่า เราเนี่ยมีลุ้นแล้วว่าเขาจะท้องเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตเห็นนะครับตัวเมียที่นิสัยเปลี่ยนอ่ะ จะท้องนะครับส่วนมากนะครับนิสัยเปลี่ยนจะมีในเรื่องอะไรบ้างก็ เริ่มขู่เริ่มเริ่มดุเริ่มขู่ เริ่มกรีดนะครับเริ่ม ตะตะกายลองนะครับ ตะกายลองกรีดคุย อยู่ไม่สุขครับ คือนิสัยเขาเปลี่ยนนะถ้าเราเลี้ยงอะเราเราจะรู้ได้เลยครับว่านิสัยเขาเปลี่ยนไป เขาจะก้าวร้าวมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าเป็นอาการแบบนี้ก็คือเรามีลุ้นแล้วนะครับ แล้วก็หลังจาก เรา รู้แล้วเนี่ยว่าอ้นท้อง อ่ะเราจะทำยังไงต่อใช่ไหมครับก็ขั้นตอนถัดไปก็คือ อ้นเนี่ยจะ กำหนดคลอดอ่ะมันจะอยู่ที่ราวๆสี่สิบห้าวันนะครับมันจะบวกลบ ไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางตัวนะครับแต่ว่าก็ส่วนน้อยนะที่ว่าจะเลทไปเลยแบบเกือบเกือบถึงแบบเกือบเกือบสองเดือนอ่ะมันก็น้อยนะครับแต่ว่ามันมันมันก็มีนะแต่ส่วนใหญ่ก็มันก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับบวกลบไม่กี่วันแล้วครับ ก็ก่อนที่จะครบสี่สิบห้าวันอ่ะให้ ก่อนก่อนครบสี่เอ้ย ก่อนกำหนดคลอดเจ็ดวันนะครับให้เราเตรียมรังไว้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ตรงนี้นะวิธีเตรียมรัง ก็ไม่ต้องมีอะไรมากเราก็เดี๋ยวไปดูตามคลิปอันนั้นเอานะครับเพราะว่าผมทำไว้แล้ว ก็ถ้าคลิปนี้ผมพูดแบบวกไปวนมาบางทีผมก็ขอโทษด้วยครับบางทีผมก็ลืมเลยครับแบบมันพูดสดนะครับ เออแล้วก็ ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวผู้นะครับ ไอ้ตัวผู้เวลา เราเอาเอาตัวเมียไปลงผสมอะตัวผู้ที่เขาสนใจนะครับเขาจะเดินเข้าหาตัวเมียแล้วเขาจะทำจมูกว่าฟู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 เขาจะเข้าไปดัน ไปอะไรเงี้ยครับไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นปกติครับ มันเป็นปกติของเขาอยู่นะครับแล้วก็บางตัวถ้าตัวเมียดุหน่อยเขาก็ เขาก็จะดันสู้นะครับเขาก็จะดันกันสักพักนึงครับ มันก็แล้วแล้วแต่ตัวนะครับบางตัวก็ยอมไวบางตัวก็ยอมช้านะครับ ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับ นอกจากว่ากรณีที่ว่าไม่ยอมก็คือเขาเริ่มขู่เริ่มวิ่งกัดนะครับ อันนั้นก็คือให้แยก แล้วถ้าตัวเมียไม่ท้อง หลังจากที่ว่าครบ สี่สิบห้า วันแล้วอ่ะ แล้วถ้าตัวเมียยังไม่คลอดลูก นม นมยังเป็นเม็ดปกตินะครับ ไม่เต่งไม่อะไรก็ให้เราสามารถจับผสมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ผมเดี๋ยวผมย้อนกลับไปไอ้ต่อจาก ต่อจากขั้นตอนเตรียมรังนะครับ หลังจากเราเตรียมรังแล้วอะมันก็จะบวกหลังจากเราเตรียมรังปุ๊บ พอครบ สี่สิบห้า วันอะ อ้นก็จะเริ่มคลอดลูกแล้วนะครับ ในช่วงที่อ้นอ่ะเขาอะก่อนจะคลอดลูกอะครับ เขาจะวันสองวันอะเขาจะเริ่มกินน้อยลงนะครับ สมมุติว่าตอนแรกเคยกินข้าวห้าช้อนนะครับ ก็จะเหลือสักสองช้อนสามช้อนนะครับ ยิ่งเริ่มวันที่ใกล้ใกล้คลอดมากที่สุดอะช่วงที่เขาจะคลอดเลยอะเขาแทบจะไม่กินอะไรเลยนะครับ อันนี้มันก็เป็นข้อสังเกตได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ว่าอ้นเนี่ยจะคลอดแล้วนะครับ เขาจะเริ่มเดินบิดตัวร้องนะครับ นี่จะเป็นข้อสังเกตอีกอย่างนะครับ ว่าอ้นเนี่ยจะคลอดพร้อมคือจะคลอดลูกแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากคลอดลูกแล้วเนี่ย หลังจากคลอดลูกแล้ว อ้นเนี่ยจะหย่าแต่ต้องให้แม่อ้นเนี่ยเลี้ยงลูกไปอีกกี่วันนะครับ ก็คือจะต้องให้แม่อ้นเนี่ยเลี้ยงลูกไปอีกสามสิบถึงสี่สิบห้าวันนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ตัวนะครับ ถ้าอย่างตัวไหนถ้าแม่ตัวไหนแบบเขาเลี้ยงไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย แล้วเขาโทรมมากอย่างเงี้ย แบบเต้านมเขาเริ่มเขาเริ่มเป็นแผลแล้วอย่างเงี้ย ก็คือให้แยกได้เลยนะครับ ให้เราเอามาเลี้ยงด้วยไม้ไผ่อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าลูกอ้นอ่ะ เขาจะเริ่มหัดแทะตั้งแต่ยังไม่ลืมตาแล้วครับ ประมาณยี่สิบวันนี่เขาประมาณสองเอ้ย ผมไม่มั่นใจอะ แต่ประมาณยี่สิบวันนะคือเขาเริ่มแทะแล้วแน่ครับ แล้วก็อ้นจะเริ่มลืมตาก็ประมาณยี่สิบวันขึ้นขึ้นไปนะครับ คือเขาก็จะเริ่มลืมตาแล้วครับ แต่มันก็แต่ละตัวมันก็จะไม่ลืมพร้อมกันนะครับ บางตัวก็ยี่สิบ บางตัวก็ยี่สิบสามวันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากหย่านมแล้ว ก็เราหลังจาก หลังจากเรา หย่านมลูกอ้นแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเราต้องให้แม่เขาพักฟื้นร่างกายนะครับ เราก็จะ บำรุงเขาหน่อยนะครับ เรามีพวกข้าวโพดอาหารเสริมอะไรให้ แล้วก็ฉีดยาบำรุงไปด้วยนะครับ ให้ร่างกายเขามากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมให้ไวนะครับ ส่วนระยะการพักฟื้นแต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ผมตีให้คร่าวๆส่วนใหญ่ให้เป็นหนึ่งเดือนนะครับ แต่ว่าบางตัวมันก็ต้องพักเกินนี้นะครับ เพราะว่าบางตัวมันโทรมมากนะครับ อย่างบางตัวเขาเลี้ยงลูกเยอะอย่างเงี้ย แล้วแบบเต้านมเขาก็แบบ เราบางคนเขาแบบยังไงอะ อย่างบางคนเขาไม่รู้อย่างเงี้ย เขาไปปล่อยเลี้ยงไว้เป็นเกือบเกือบสองเดือนเงี้ย ให้ลูกกินนมเงี้ย แล้วฟันฟันเขามันเริ่มคมแล้วนะครับ ก็คือเต้านมเขาจะเริ่มเป็นแผลนะครับ มันก็จะทำให้เขาโทรมมากนะครับ หรือไม่ก็พวกที่แบบลูกดกๆเงี้ยหกตัวเจ็ดตัวเงี้ยแม่เขาจะโทรมเลยนะครับ ช่วงหลังเลี้ยงลูกก็คือ หลังจากพักก็คือให้เราบำรุงให้เต็มที่นะครับ ก็ ถ้าอย่างตัวไหนโทรมมากๆก็อาจจะถึงสองเดือนสามเดือนนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็ ส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าแบบเขาดูแล้วเขากลับมาสมบูรณ์แข็งแรงปกตินะครับ ก็เริ่มกลับไปผสมใหม่ย้อนกลับไปตอนแรกนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ พิมพ์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ผมอาจจะเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ หรือไม่ถ้าแบบมันน่าสนใจผมอาจจะเอามาทำเป็น อีกคลิปให้นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรื่องการผสม ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Bass in your face.
What the hell is going on down there?